กิจกรรมอื่นๆกันบ้างนะครับที่จังหวัดเชียงใหม่ครับสำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่จัดกิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ด้านความปลอดภัยทางถนนให้กับเด็กและเยาวชนนำไปสู่การป้องกันอุบัติเหตุทางถนนได้อย่างยั่งยืนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับ ที่สำนักงานขนส่งจังหวัดเชียงใหม่นายมานพพุทธวงศ์ขนส่งจังหวัดเชียงใหม่เปิดกิจกรรมเสริมสร้างทักษะและประสบการณ์ด้านความปลอดภัยทางถนนแก่เด็กและเยาวชนภายใต้ชื่องานคมนาคมปลอดภัยใต้ร่มพระบารมีเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม ขออภัยครับ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนักเรียนจากโรงเรียนต่างๆในเขตพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่เข้าร่วมโครงการกว่า 400 คน
ซึ่งภายในงานมีกิจกรรมฐานการเรียนรู้ เช่นฐานเครื่องหมายจราจร ฐานการขี่จักรยานอย่างปลอดภัยในสนามจำลอง ฐานการข้ามถนนบริเวณทางม้าลาย ฐานการเรียนรู้เกี่ยวกับการเดินทางด้วยรถโดยสารสาธารณะ และรถรับส่งนักเรียน ฐานการเรียนรู้เกี่ยวกับการเอาตัวรอดและช่วยเหลือตนเองในสถานการณ์ฉุกเฉิน การคาดเข็มขัดนิรภัย การใช้ที่นั่งนิรภัยสำหรับเด็ก ฐานการเรียนรู้การสวมหมวกนิรภัย และกิจกรรมนันทนาการ เพื่อเป็นการกระตุ้นความสนใจและส่งเสริมการเรียนรู้ เนื่องจากกลุ่มเด็กและเยาวชนเป็นกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงในการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน ดังนั้นการเสริมสร้างทักษะด้านความปลอดภัย และปลูกฝังวินัยการใช้รถใช้ถนนนำไปสู่การป้องกันอุบัติเหตุทางถนนได้อย่างยั่งยืนในอนาคตค่ะ